สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Muse ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของรถยนต์ SUV และทุกสิ่งที่ทำให้คนรักรถตื่นเต้น หากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาอย่าลืมกดติดตาม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี Toyota Fortuner 2025 มาถึงแล้ว และมาพร้อมความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว Fortuner ถือเป็นรุ่นยอดนิยม ในตลาดเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและอีกหลายภูมิภาค และในเจเนอเรชันใหม่นี้โตโยต้าได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นมาดูกันครับว่า รถคันนี้มีอะไรใหม่ ตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงสมรรถนะฟีเจอร์ และเหตุผลที่ทำให้มันอาจเป็น Fortuner ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา Toyota Fortuner สร้างชื่อเสียงในฐานะ SUV แชสซีขั้นบันได ที่ไว้ใจได้ไม่ว่าจะลุยเส้นทางออฟโรดสุดโหด หรือนั่งทางไกลกับครอบครัวก็พร้อมเสมอในปี 2025 Toyota ได้ปรับภาพลักษณ์ใหม่ ให้ผสมผสานระหว่างความทนทานกับความสบายสมัยใหม่ เริ่มที่ดีไซน์ภายนอกหน้ารถถูกออกแบบใหม่ หมดกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์หรูพร้อมเสริม ด้วยโครเมียมและสีดำไฟหน้าเลดทรงเรียวคมยาวไปถึงแก้มรถ พร้อมไฟ daytime ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมคล้ายเล็กซัสกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ดูดันขึ้นตัวรถโดยรวมดูใหญ่ขึ้นสูงขึ้น และมีมาดที่ทรงพลังมองด้านข้อ หางยังคงมีเส้นสายเอกลักษณ์ของ Fortuner แต่ซุ้มล้อใหญ่ชัดเจน ขึ้นล้อแม็กลายใหม่ เพิ่มความทันสมัยส่วนด้านท้ายไฟท้ายดีไซน์เรียวบาง พร้อมเส้นไฟเชื่อมต่อเป็นบาร์ทำให้ดูสปอร์ตและหรูหราขึ้นตามเทรนด์ของ SUV รุ่นใหม่ๆ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Fortuner 2025 ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV จริงๆ Toyota เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงหนังแท้สัมผัสนุ่ม และเสริมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าเดิมแผงคอนโซล หน้าถูกออกแบบใหม่หมดตรงกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อม ระบบ Toyota Smart Connect ที่ทันสมัย มาตรวัดเปลี่ยนเป็นจอดิจิทัล เต็มรูปแบบสามารถปรับแสดงข้อมูลต่างๆ ได้เช่นแผนที่ระบบขับเคลื่อนหรือข้อมูลสมรรถนะไฮไลท์อีกอย. ห้างคือไฟ ambient รอบห้องโดยสารที่สร้างบรรยากาศหรูหราในเวลากลางคืนเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับการปรับอุ่น และระบายอากาศแถวที่ 2 มีพื้นที่วางขามากขึ้น ส่วนแถว 3 สามารถพับได้ง่ายขึ้นด้วยระบบ One Touch Fold Tumble พร้อมพอร์ตชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และชุดเครื่องเสียงพรีเมียมสำหรับสายฟังเพลง ทางด้านขุมพลัง Fortuner ยังคงโดดเด่น ด้วยสมรรถนะแต่ปี 2025 Toyota ได้เพิ่มความสะอาด และประหยัดมากขึ้น โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 8 ลิตรที่ทำงานรวมกับระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ ให้กำลังราว 201 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร ทำให้ออกตัวนุ่มนวลประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยไอเสียอีก ทั้งยังคงแรงพอสำหรับการลุยออฟโรด และลากจูงสำหรับตลาดบางแห่ง ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ระบบส่งกำลังเลือกได้ทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ 8 สปีด ใหม่ขึ้นอยู่กับรุ่น ในด้านสมรรถนะการลุยฟอร์จูเนอร์ยังคงความแข็งแกร่ง ด้วยโครงสร้างแชสซีขั้นบันไดระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่ ให้นุ่มนวลบนถนนทางเรียบแต่ยังแข็งแรงบนเส้นทางทุรกันดารรถมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบทั้ง Eco Normal Sport และโหมด Off-Road เฉพาะเช่น Mud Sand และ Rock รุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ได้ระบบควบคุมการยึดเกาะขั้นสูง Diff Lock และระบบช่วยลงทางลาดชันระยะ ความสูงจากพื้นก็ยังยอดเยี่ยมไม่ต้อง ด้านความปลอดภัย โตโยต้าให้ Toyota Safety Sense มาตั้งแต่รุ่นย่อยหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนน และจักรยาน Lane Departure Alert พร้อมช่วยประคองพวงมาลัย Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงถุงลมหลายตำแหน่ง และเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้ Fortuner ใหม่ เป็นหนึ่งใน SUV ที่ปลอดภัยที่สุดในคลาส สำหรับราคาและรุ่นย่อย Fortuner 2025 คาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย จากรุ่นก่อนหน้า เนื่องจากมีเทคโนโลยีไฮบริดและอุปกรณ์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาแต่เมื่อเทียบกับความทนทานความน่าเชื่อถือ และมูลค่าขายต่อที่สูงของโตโยต้าถือว่ายังคุ้มค่าการลงทุนรุ่นย่อยจะมีตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นรุ่นกลางที่เน้นฟังก์ชันครบไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Legender และ GR Sport รุ่น GR Sport ถือว่าน่าสนใจมาก เพราะมาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบสปอร์ตระบบกันสะเทือนจูนพิเศษ แป้นเปลี่ยนเกียร์และห้องโดยสารตกแต่งเฉพาะรุ่น ส่วนรุ่น Legender โดดเด่น ด้วยดีไซน์แตกต่างภายนอกห้องโดยสารทูโทน และฟีเจอร์ไฮเทคครบถ้วน แล้ว Fortuner 2025 เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการ SUV 7 ที่นั่งแข็งแรง นั่งสบายเหมาะกับนักผจญภัย ที่อยากได้รถลุยจริงแต่ยังใช้งานในเมืองได้รวมถึงคนที่มองหารถที่มีภาพลักษณ์ดีมีคุณค่าทางแบรนด์และขายต่อได้ราคา Fortuner 2025 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ลงตัวจากโตโยต้ายังคง DNA ความแข็งแกร่ง แต่เพิ่มความหรูหรา เทคโนโลยี และความปลอดภัยที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ห้องโดยสารสุดพรีเมียมระบบขับเคลื่อนไฮบริด หรือระบบความปลอดภัยขั้นสูงทุกอย่าง พร้อมสำหรับอนาคต สรุปแล้ว Fortuner 2025 ไม่ใช่การปรับโฉมเล็กๆ แต่มันคือการประกาศว่า Toyota พร้อมรักษาความเป็นผู้นำในตลาด SUV แบบแชสซีขั้นบันได หากคุณกำลังมองหา SUV 7 ที่นั่งที่ครบทุกด้านทั้งการใช้งานในเมืองเดินทางไกล และลุยออฟโรดรุ่นนี้คือคำตอบ แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Fortuner ใหม่ดีไซน์ใหม่ ถูกใจไหมระบบไฮบริดน่าสนใจ หรือคุณยังชอบเครื่องยนต์แบบดั้งเดิมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ให้เรารู้กันนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Motor Muse และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์และ SUV รุ่นใหม่ จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า